ค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆ Orthwanwaan ไปได้มะม่วงมาค่ะเพื่อนๆค่ะ Orthwanwaan ไปได้มะม่วงมาค่ะ มะม่วงมานะคะ วันนี้ก็นึกอยากจะ นึก คือเรามีข้าวเหนียวกันนะ แล้วก็เลยนึกอยากจะกินกับข้าวเหนียวมะม่วงค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่น้องท่านใดยังไม่มีมะม่วงไปหาซื้อมะม่วงเลยนะคะแล้วมาทำข้าวเหนียวมะม่วงกินกันเพื่อนๆค่ะ นะคะถึงมันจะไม่ใช่มะม่วงจากบ้านเรานักเพราะว่า มะม่วงจากบ้านเราเราต้องสั่งเขาค่ะเพื่อนๆค่ะเราต้องสั่งค่ะนะคะแล้วเราไม่ได้สั่งเราไปซื้อกับข้าวร้านผักร้านอาหาร ซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เห็นมะม่วงลูกสวยมากก็เลย นึกอยากทำข้าวเหนียวมะม่วงค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะมาค่ะมาดูกันมาชมกันมากินข้าวเหนียวมะม่วงกันนะคะ ค่ะเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะเรียบร้อย มะม่วงเราก็ปอกแล้วหั่นแล้วค่ะได้ประมาณนึงค่ะ ก็จะให้เหมือนมะม่วงไทยมันก็บ่เหมือนแล้วเนาะค่ะเนาะมันเป็นมะม่วงของบราซิลบ่ค่ะ ค่ะก็ชิมแล้วค่ะโอเคใช้ได้ค่ะใช้ได้ มาค่ะมาค่ะ ตอนนี้ก็มาเบิ่งหม้อกะทิกัน กะทิเดือดแล้วปิดกะทิเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ข้าวเหนียวก็แล้วแล้วค่ะข้าวเหนียวก็แล้วแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะมูนข้าวเหนียวให้เบิ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะมูนข้าวเหนียวแล้วเราก็จะไปกินกันเลยเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะเรียบร้อยเรียบร้อย มาค่ะมากินข้าวเหนียวบักม่วงนำกันมากินมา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 จ้า ยั่วน้ำลายมาค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้มีกระแสฮิตเนาะค่ะเนาะช่วงนี้มีกระแสฮิตน้องซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งเพิ่น กินข้าวเหนียวบักม่วงค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้ Orthwanwaan ค่ะ มีข้าวเหนียวบักม่วงมาสู่พี่น้องพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นบักม่วงอันบราซิลเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันโอเคชิมแล้วค่ะมันโอเคค่ะ ค่ะ อันตอนนี้ก็จะเป็น เขาฮ้องว่าหยังคะ อันเซซัม เซซัม บักงาคั่วค่ะพี่น้องค่ะ บักงาคั่วค่ะพี่น้อง บักงาคั่วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วก็อีกตัวนี้ก็เป็น เขาฮ้องว่าหยัง กะทิค่ะ กะทิ ถ้าผู้ใดบ่ทันพอนะคะ ถ้าผู้ใดบ่ทันพอก็กะทิเพิ่มได้ค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวที่มูนแล้วค่ะพี่น้อง สุดยอดสวยหรูดูดีเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มาค่ะ มาค่ะ ผู้ใดสิมากินข้าวเหนียวบักม่วงกับ Orthwanwaan เนาะค่ะเนาะ มาเด้อ มาเด้อ ค่ะ เฮ็ดออกมาใหม่ๆ พี่น้องค่ะ มันยังร้อนๆ อยู่เลยค่ะ มันยังร้อนๆ อยู่เลยค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดออกมาใหม่ๆ เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดออกมาใหม่ๆ ยังร้อนอยู่ค่ะ พี่น้อง อึ๊บ นะ อยากให้งามๆ ก็จะบ่งามซะละบาดเนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย อยากงามนำเพิ่นก็บ่งามละบาดนี่ จั่งใดวะ จั่งใดวะเนาะ เอาส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะ มาค่ะ ผู้ใดบ่ทันพอกะทิมาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันพอกะทิมาเด้อจ้า พี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่ทันพอความอ้วนมาค่ะ มาค่ะ มาเลยค่ะ มาเลย มาเลย ค่ะ อุบละ น้ำลายสอ มาเด้อ มาเด้อค่ะพี่น้อง มา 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 มาค่ะ มาค่ะ เรียบร้อย พี่น้องแมว มาเด้อค่ะ ผู้ใดสิกินนำ Orthwanwaan บ่ มาแม่ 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 มา เพิ่มอีกชิ้นหนึ่งก็ได้ค่ะ คันย้านมันบ่งามเนาะค่ะเนาะ มาเด้อ มาค่ะพี่น้องค่ะ มากินนำกัน มากินนำกันค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาเด้อ ข้อยสิลองซิมเบิ่งค่ะพี่น้อง มาค่ะ มานี่ค่ะ พี่น้องแมว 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 มาค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ บ่ได้กินดนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ คันน้องซุปเปอร์สตาร์คนนั้นลาวบ่พากินก็คือสิบ่ได้กินค่ะพี่น้อง ต้องขอบคุณลาวหลายๆ ค่ะน้องคนนั้น สุดยอดค่ะ สุดยอด สุดยอด เอา พี่น้อง ผมก็มายุมายะแหม มาเด้อ ข้อยสิกินต่อแล้วได้ คืออยู่บ้านเฮาเลยพี่น้อง มันได้ฟีลแบบอยู่บ้านเฮาเลยค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง ค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มาค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะพี่น้อง สวยหรูดูดีค่ะพี่น้องค่ะ มีกะทิ มีบักงา สุดยอด สุดยอด มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ ดื่มด่ำค่ะ บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศ ผู้ใดบ่ทันได้กินก็มาเด้อค่ะ ผู้ใดบ่ทันมีข้าวเหนียวบักม่วง มา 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 มาค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มาค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ คันว่าจั่งใดก็ย้านเบื่อเนาะค่ะเนาะ ย้านพี่น้องเบื่อ ก็สิได้ลากันไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ สิได้ลากันไปก่อน เพราะว่าคันมากินโชว์ มากินให้เบิ่ง มันต้องเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ มันต้องเป็นผู้ดีค่ะ บัดนี้คันหลังไมค์ก็หลังกล้องก็บ่ต้อง <laughs> สิขออนุญาตไปกินต่อเนาะค่ะเนาะ คันว่าจั่งใดก็ไปพ้อกันโอกาสหน้าเนาะค่ะ อย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะ รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะเนาะ แล้วก็ไปหาข้าวเหนียวบักม่วงมากินกันเลยค่ะ ผู้ใดมีข้าวเหนียวบักม่วง อย่าลืมส่งข่าวมาเด้อค่ะ แชร์มาเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เลิฟทุกท่าน Love you, love you everybody. Nice to see you. Thank you very much. Bye bye.